วย นาวา จ้าเอ จ้าเอ นาวา นาวาคนสวยยิ้ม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 หน่อยค่ะ นาวาคนสวยยิ้มเร็วยิ้มหวานเร็วนาวาเฮ้ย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  นาวาคนสวยใจ ใจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจ มามาเด็กๆมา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 ถ่ายคลิปกับคุณครูพัดศรีแล้วมาทางนี้ลูกมาทางนี้มา มาทางหน้านี่มาอยู่กับน้องนี่มาใครจะถ่ายภาพมาแล้วมานั่งนี่เร็ว มาเร็วสงกรานต์ นาวา นาวาคนสวย นาวาคนสวยอาใจ อาใจ อาใจอาใจอาใจ เอา ไม่ยิ้มเลย เอาหยอกน้องสิ หยอกน้องสิ
มันบ่อยากยิ้ม
จะเอ จะเอ ใจ นาวาคนสวย นาวา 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 นาวาคนสวย ใจ
ดูบอลดีกว่า
นาวา
ใครๆก็ดูเป็น
นาวา นาวาคนสวย นาวา
เป็นวาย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 
นาวา
วายวายวาย
นาวา
มาดิต่อยไหม
มาเข้าดีเสนีย
น่ารัก
จะเอ ใจ ใจนาวานาวาคนสวยนาวา ดุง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 
ไข่
นาวาคนสวย ใจ อืมดุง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  ดุงดุงนาวา นาวา นาวา นาวาคนสวย ถือกล้องถือกล้องให้หน่อยครับถือให้หน่อย อ่าโอเคอ่ะนาวา จะอาเทนเทนเทนมาเทนปะ ปะปะเทนเทนเทนมาเทนปะ ปะปะเทนเทน นาวา นาวาคนสวยนาวา มิ่งมอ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 ง รัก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 ช่างดิช่างดิช่างคนดิจะเอ ใจ อืม นาวาคนช่วยนาวาหนึ่ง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 
ย้ายออกออกออกไปนอน
มานะมานะจะเอ
อุ้ยแต่แต่แต่เอาผ้าห่มคนมาปูเถอะ
จะเ
เอา
เอาเข้าไป
อ
ผ้าห่มเอาผ้าห่มไหนได้
เลยเอาเข้าไปเลย
นาวาคนสวย
จะเอามานอนดิ
นาวาคนสวย
ไม่ลงหลับนะ
นาวาคนสวย รัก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 อะตะอะตะเชนเชนเชนนะมาเชนปะ
มาเลยนอนเลยเด้อ
ปะปะเชนเชน
เดี๋ยวก็ได้เรียนพิเศษ
เชนนะมาเชนปะ
โอ้แม่หนูจะเอาผ้าห่มไหนมาปู
อ้าวโอ้มันไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้
อืม
นอนข้างในนอนข้างในเลย
อยู่ในห้อง ไหมมันอึดอัด
นอนข้างในกับป้าแอนเลยแต่
อืม
ที่มันก็เต็ม
มัน ขี้ใคร ไม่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 
ว่าไม่เป็น
โอ้บอกโยนดีๆไม่เป็นหรอคะ
มีมือมีเท้า
แรง
ถือไว้ถือไว้
แรงนะข
ถือัไว้
นโยนให้มันโยนดีๆไม่เป็นมาสั้นลูกเธอ
มีมือมี
จะไปเว้า
อ่า
แข็ง
ใส่ยายเลยมันบาปเลย
นาวา แพะแพะเอ้ยเสียงร้องแพะแพะปรบมือแปะว้าเจ้า
อืม
ว้าเจ้า หืมหืมฮะเจ้า ฮะเจ้าฮะเจ้า ฮะเจ้าฮะเจ้า อืม
บูที่อื่นก็ได้มั้ง
มามา นาวานาวาคนสวยนาวา นาวาคนสวย
เป่าลูกโป่งดื้อ
หืม หืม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 
เป่าโป่งดื้อ
เด็กห้าเดือนเด็กห้าเดือน คนน่ารัก คนน่ารักคือนาวาคนสวย อ่าร้องเพลงนี้แพะแพะเอ้ยเสียงร้องแพะแพะ
เออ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 
ปรบมือแปะแปะเรียกแพะก็มาแพะแพะเอ้ยเสียงร้องแพะแพะปรบมือแปะแปะเรียกแพะก็มาแพะแพะเอ้ยเสียงร้องแพะแพะ
อื ม เอ๊ะ
ยกมือแปะแปะเรียกแพะก็มา
เจอ แต่ว่า มาเออ โอ้
เอาหยอกน้องหน่อยพี่ภูมิหยอกน้องหน่อยค่ะ
ป้าป้า
มามา เฮ้
เก้าเก้าเก้า เป็ดอาบน้ำในคลอง ยาก็จะแลบ้าง น่าว่าคนสวย สวย คนสวย น่าว่าคนสวย
เอาหยอกน้องสิคะพี่ภูมิหยอกน้อง
แต่ว่า นาวาคนสวย สวยมากมา
ช่วยมากมาก
ก
เอาช่วยมากมากช่วยมากมาก
อินจะมาขอเล่น ขอดูก่อนนะ
ช่วยมากมากเอานาวาคนช่วย
เจ็บก็เจ็บขา
ช่วยมากมาก
เจ็บแขน
ช่วยมากมาก
สวยมากมาก
ช่วยมากมาก
ยายถือเด็กไปเที่ยว
หืมหืมหืม
เจ็บแข
ช่วยมากมาก
น เจ็บแขน
โอ้เจ็บแขนเอามาสะ ว้าย ไม่ได้ย้อนซ้อนทานสับนี่เจ็บแขนเจ็บขาเนอะเนอะบ้านเนอะพี่ภูมิมาถ่ายให้น้องจะไม่ได้ถ่ายน้องไม่ได้อืมตาอาเทนเท
ผม
น
ไม่ผมยาย
เทนนะมาเทน
เออเบิ่งมือบ่
bye bye ก่อนนะมา bye bye ก่อน bye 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 เลย bye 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 bye
ให้ผมนะคะนั่งเลยค่ะ มา